นะครับขึ้นมาด้านบนบนจะมีอันนี้เป็นน่าจะเป็นพระพุทธเจ้านะครับ พระพุทธเจ้า พุทธเจ้าสิทธัตถะนะครับ นะฮะ ในรูปด้านหลังน่าจะโปรดปัญจวัคคีย์อยู่นะครับ โอเค ฮะหญิงท่องคาถาใหญ่เลยนะครับ นี่เป็นด้านข้างนะครับผม น่าจะเป็น ทำพิธีอะไรด้วยหรือเปล่านะครับด้านนี้ จะมีรูปนะครับมี เสื่อให้นั่งมีอะไรน่าจะทำพิธี ตรงนี้ครับ น่าจะมีการทำพิธีตรงนี้นะครับผม ฮะ อันนี้ก็จะเป็นด้านข้างนะครับวิวที่เราขึ้นมานะฮะเป็นวัดติดทะเลที่สวยงามนะครับ สวยงามสวยงาม โอเคแค่นี้ก่อนนะครับ